เป็นเรื่องของการอินทิเกรต sec กำลัง m tan กำลัง n หรืออินทิเกรต cosec กำลัง m cot กำลัง n นะครับ แต่ที่เรารู้ว่าเนี่ย diff tan นะครับ sec กำลัง 2x ถูกครับ dx ถูกไหม งั้นแสดงว่าถ้าเรา มี m เป็นกำลังคู่อย่างเงี้ย m เป็นคู่ถูกครับเราสามารถ เปลี่ยนเป็น diff sec ได้ถูกครับ เป็น diff tan ได้ครับงั้นถ้า m เป็นคู่ ถูกครับ เราก็เปลี่ยน m เป็นเลขคู่นะครับเราเปลี่ยน sec กำลัง 2x dx เนี่ย ให้เป็น d tan x นะครับ ถ้า m เป็นเลขคู่ถูกป่ะครับดังนั้น sec ก็จะเป็นเลขคู่ถูกป่ะครับ sec เป็นเลขคู่สามารถเปลี่ยน sec ให้กลายเป็น tan ได้ถูกป่ะครับเราสามารถเปลี่ยน sec กำลัง2เนี่ย ให้กลายเป็น tan กำลัง 2x บวก1ได้นะครับ ถูกครับเราสามารถเป็นอินทิเกรตของ tan x ได้ ถูกป่ะ เช่นเดียวกันถ้า เรา diff sec นะครับ ก็ได้เป็น sec x tan x ถูกป่ะครับ dx ถูกป่ะ งั้น ถ้า n เป็นเลขคี่ถูกป่ะครับ เลขคี่ถูกป่ะ เราสามารถเปลี่ยนจาก tan x เนี่ย dx ถูกป่ะครับ ให้กลายเป็น d sec x ส่วน sec x ได้ถูกป่ะครับ เราสามารถตัวนี้ได้ จาก tan ที่เป็นเลขคี่ถูกครับเราดึง tan ออกมา1ตัวเลยครับ tan ก็กลายเป็นเลขคู่ก็สามารถเปลี่ยน tan กำลัง 2x เนี่ย ให้กลายเป็น sec กำลัง 2x ลบ1ได้นะครับ <coughs> สมการก็จะเป็นอินทิเกรตของ sec อย่างเดียวนะครับก็จะอินทิเกรตได้ คือ m เป็นคี่ถูกป่ะครับ และ n เป็นคู่นะครับ n เป็นเลขคู่ ก็คือเป็นเลขคู่บวกนี่คือพูดถึงจำนวนตนบวกมาเลยนะครับหรือว่า0นะครับ m เป็นคี่ก็อย่างเช่น อินทิเกรต sec x tan กำลัง 2x อย่างนี้นะครับ อินทิเกรตอย่างเงี้ยต้องใช้การ by part นะครับ ใช้ by part ในการทำ เช่นอินทิเกรตตัวนี้ถูกป่ะครับ เราก็ให้ u เท่ากับ sec x นะครับ ไม่ใช่ครับให้ u เท่ากับ tan x ถูกครับ พอเราอินทิเกรต tan ได้ครับ du เท่ากับ sec 2x dx นะครับ ให้ dv เท่ากับ sec x tan x v จึงเท่ากับ sec x นะครับ แล้วเหลืออินทิเกรตลบอินทิเกรต v ถูกป่ะครับก็คือ sec กำลัง3 du ถูกป่ะครับ เหลืออินทิเกรตตัวนี้แทนนะครับ กัน เราจะอินทิเกรตตัวนี้ถูกป่ะครับ sec กำลัง 3x sec กำลัง 3x ถูกป่ะครับ เราให้เปลี่ยนให้เป็น tan กำลัง 2x บวก1คูณกับ sec x นะครับ ก็คือเปลี่ยน sec ตัวหนึ่งเป็น sec กำลัง2เป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นอินทิเกรต sec x tan กำลัง 2x ถูกป่ะครับบวกด้วย sec x ว่ามีลบอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า ตัวนี้กับตัวนี้ตัวโจทย์เนี่ยคือตัวเดียวกันถูกป่ะครับเราก็ย้ายมาบวกนะครับแล้วก็เอามาหาร2ส่วน sec x เนี่ยเราอินทิเกรตได้ถูกป่ะครับ เราก็จะได้คำตอบนะครับ มาดูโจทย์เลยดีกว่าครับ แบบฝึกหัด ที่ 6.4 นะครับ ข้อ 1.1 อินทิเกรต tan กำลัง 4x dx ถูกป่ะครับ เราก็มาคิดนะครับ diff tan ได้ sec กำลัง2 diff sec ได้ sec tan นะครับ เปลี่ยนตัวแปรนะครับเราจะทำเป็น d sec ถูกป่ะครับแล้วก็ให้ u เท่ากับ tan x นะครับ diff u เท่ากับ sec กำลัง 2x ถูกป่ะครับ dx นะครับ ก็คือ tan กำลัง 2x บวก1ถูกป่ะครับ dx ถูกป่ะแล้วเราก็เปลี่ยนจากอินทิเกรต tan กำลัง 4x dx เนี่ย ได้เป็น u กำลัง4ถูกป่ะครับ dx ครับ du ส่วน u กำลัง2บวก1ถูกป่ะครับ ถูกป่ะแล้วก็ทำได้เป็น นะครับก็หารเอานะครับก็ได้เท่ากับ u กำลัง3 u กำลัง2นะครับลบ ถูกป่ะครับ ก็ลบ1วะครับ ใช่ไหมครับ หารธรรมดากันครับ งงก็เป็น u กำลัง4ครับหารด้วย u กำลัง2บวก1นะครับ u กำลัง2เป็น u กำลัง4ลบ u กำลัง2บวก u กำลัง2หรือเปล่าครับ ลบกันก็ได้ลบ u กำลัง2หรือเปล่าครับ ลบ1นะครับ มันจะได้เป็น u กำลัง4ส่วน u กำลัง2บวก1เนี่ยก็เท่ากับ u กำลัง2ลบ1บวกด้วย1ส่วน u กำลัง2บวก1ถูกครับ ครับอินทิเกรตตัวนี้ก็คืออินทิเกรตตัวนี้นะครับ du นะครับ ครับ ที่เราอินทิเกรตตัวแรกก็ได้เป็น u กำลัง3ส่วน3นะครับลบ u บวกด้วย นี่ก็เป็น arc tan ถูกครับ arc tan u นะครับแล้วก็ tan u กลับนะครับ u กับ tan x นะครับก็กลายเป็นกำลัง3 x ส่วน3ลบ tan x ถูกครับ arc tan ของ tan x นะครับก็คือออกมาได้ x นะครับ ถูกปะครับ ข้อ 1.2 นะครับอินทิเกรต tan กำลัง 7x dx นะครับ ครับ ตัวนี้แทนไปเลขคี่ถูกป่ะครับแล้วก็ให้ กับ sec x ครับ du กับ sec x tan x นะครับ dx งั้น du ส่วน u ถูกป่ะครับก็เท่ากับ tan x dx นะครับ เราเปลี่ยนตรงนี้ก็ให้เป็นอินทิเกรต tan กำลัง6ถูกป่ะครับ du ส่วน u ถูกป่ะครับ ก็สามารถเปลี่ยน tan กำลัง6ก็กลายเป็น1 tan กำลัง 2x เนี่ย tan กำลัง 2x บวก1เท่ากับ sec กำลัง2ถูกป่ะครับ tan กำลัง 2x ก็คือ sec กำลัง2ลบ1นะครับ ใช่ครับก็เป็น sec กำลัง 2x ลบ1กำลัง3ถูกป่ะครับ du ส่วน u sec ก็คือ u ถูกป่ะครับก็คืออินทิเกรต u กำลัง2ลบ1ทั้งหมดกำลัง3นะครับ du ส่วน u เราก็จ่ายกำลัง3นะครับก็ได้เป็น u กำลัง6นะครับ ลบ3 u กำลัง4บวก3 u กำลัง2นะครับบวก1ลบ1นะครับ Du ส่วน u นะครับ ก็ u หารเข้าไปนะครับ ก็เป็นอินทิเกรต u กำลัง5ลบ 3u กำลัง3บวก 3u ลบ1ส่วน u นะครับ du ก็อินทิเกรตได้แล้วครับแต่ละพจน์ได้เป็น u กำลัง6ส่วน6ลบ3ส่วน4 u กำลัง4บวก 3u กำลัง2ส่วน2นะครับลบ ln u หรือเปล่าครับ บวก c ก็แทน u กลับไปนะครับ ให้ u ครับ sec x ถูกครับ ก็ได้เป็น sec กำลัง 6x ส่วน6ลบ3ส่วน4 sec กำลัง 4x บวก3 sec กำลัง 2x นะครับ ส่วน2ลบ log sec x นะครับ บวก c ครับ ข้อ 1 3อินทิเกรต cot กำลัง 7x ถูกครับ dx มันก็จะเหมือนกับการอินทิเกรต sec tan นะครับ ก็คือเราให้ u เท่ากับ cosec x du เท่ากับลบ cosec x ลบ cosec cot ถูกป่ะครับ dx ถูกป่ะครับ ก็จะเหมือนกับข้อ 1.2 เป๊ะเลยถูกป่ะครับ ก็คือได้เป็นคล้ายๆกันนะครับ ลบ du ส่วน u เนี่ยเท่ากับ cot dx ถูกป่ะครับเราก็เปลี่ยนตัวนี้ได้เป็น อินทิเกรต cot กำลัง6ถูกป่ะครับ du ส่วนลบ u นะครับ ครับ cot ก็สามารถเปลี่ยนเป็น cosec ได้หรือครับ จาก sin กำลัง2 cos กำลัง 2x เนี่ยเท่ากับ1ถูกไหมครับแล้วก็ sin หารตลอดนะครับกำลัง2ตลอดก็เป็น1บวก cot กำลัง2ครับ เท่ากับ cosec กำลัง 2x ถูกปะใน cot กำลัง2ก็คือ cosec กำลัง2ลบ1นะครับ cosec กำลัง2นะครับเรายกกำลัง3แล้วครับ du ส่วนลบ u นะครับ คือเป็นลบของอินทิเกรต u กำลัง2ลบ1ถูกไหมครับส่วนกำลัง3 du ส่วน u นะครับ ก็เหมือนเดิมถูกป่ะครับ ถูกปะก็จะเหมือนกับข้อที่แล้วเลยนะครับเราก็กระจายกำลัง3นะครับ ก็เป็นเขียนตรงนี้นะครับ อินทิเกรต u กำลัง2ลบ1กำลัง3 ก็เท่ากับ u กำลัง6 3u กำลัง4บวก 3u กำลัง2ลบ1นะครับ ส่วน u du นะครับ นะครับตัวแรกก็ได้เป็น u กำลัง5นะครับนี่เป็น u กำลัง3 u แล้วก็1ส่วน u นะครับ ถูกปะอินทิเกรตตัวแรกก็ได้เป็น u กำลัง6ส่วน6ถูกปะครับ ลบ3ส่วน4 u กำลัง4ครับ บวก3ส่วน2 u กำลัง2ลบ ln u นะครับ บวก c ครับก็แทน u กลับครับก็เป็น ลบ โคเซก กำลัง 6x ส่วน6นะครับ ไปครับบวก3ส่วน4โคเซกกำลัง4 x บวก3ส่วน2นะครับ โคเซก กำลัง 2x นะครับ เปลี่ยนเป็นลบนะครับ กระจายลบเข้ามานะครับก็กลายเป็นแล้วก็บวก log โคเซก x บวก c นะครับ ก็ตรงเฉลยพอดีนะครับ ในข้อ 1.4 นะครับ cot กำลัง 8x นะครับ dx u เท่ากับ cot x นะครับ du เท่ากับ cosec กำลัง 2 x dx ถูกป่ะครับ ถูกป่ะ เมื่อกี้เราก็เปลี่ยนไปแล้วครับว่า นะครับ โคเซกกำลัง2เนี่ยเท่ากับ1บวก 1บวก cot กำลัง 2x ถูกป่ะครับ ถูกป่ะครับ นั้น du ลบ d ส่วนด้วย1บวก u กำลัง2เท่ากับ dx ถูกป่ะครับ นั้นอินทิเกรต cot กำลัง8เนี่ยก็ได้เท่ากับ อินทิเกรต u กำลัง8 1บวก u กำลัง2ถูกป่ะครับ du ก็กลายเป็นตัวนี้ถูกป่ะครับ เราก็หารนะครับ ให้เป็น u กำลัง6นะครับ ครับ ลบ u กำลัง4ครับ บวก u กำลัง2ครับ ลบ1 งั้น u กำลัง8ส่วนด้วย u กำลัง2บวก1เนี่ย จะเท่ากับ u กำลัง6ลบ u กำลัง4บวก u กำลัง2ลบ1บวกด้วย1ส่วน u กำลัง2บวก1นะครับ ลบอินทิเกรตตัวนี้ของอินทิเกรตตัวนี้นะครับ และเท่ากับ u กำลัง7ส่วน7ถูกครับลบ u กำลัง5ส่วน5บวก u กำลัง3ส่วน3ครับลบ u บวกด้วย arc tan u นะครับ บวก c คือลบของ arc cot ถูกไหมครับ ให้เป็น u กำลัง6 7ส่วน7ลบ u กำลัง5ส่วน5นะครับบวก u กำลัง3ส่วน3ลบ u ลบ arc cot u บวก c นะครับ แล้วใส่ลบ แล้วก็จะลบเข้ามานะครับจากลบกลายเป็นบวกจากบวกไปเป็นลบนะครับ เป็นบวก c นะครับเหมือนกัน แล้วแทน u กลับไปนะครับกลายเป็น ลบ cot กำลัง7ส่วน7บวก cot กำลัง5ส่วน5นะครับลบ cot กำลัง3ส่วน3นะครับ บวก cot x นะครับ บวก x แล้วก็บวก c นะครับ ก็ตรงกับเฉลยพอดีนะครับ ข้อ 1.5 นะครับอินทิเกรต 5x dx นะครับ ถ้าใครจำ ไม่ได้เนี่ยว่ากรณียังไงให้เปลี่ยนยังไงครับก็ทดลองทำไปเลยครับอย่างเช่นตอนแรกนะ พี่ก็ให้ u เท่ากับ sec x นะครับ ก็ทดลองทั้งสองแบบนะครับ du เท่ากับ sec x tan x ถูกไหมครับ งั้นพี่ก็ได้เป็น du ส่วน tan x นะครับ เท่ากับ sec x dx ถูกไหมครับ มันก็ไม่เห็นอะไรมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับเพราะเราเหลือแบบ 4x du ส่วน tan x นะครับ ครับ tan x อยู่ ครับแต่ว่าเรา u เท่ากับ sec x ไม่ได้แล้วก็ทดลองให้ u เท่ากับ tan x นะครับ ก็ได้ sec กำลัง 2x นะครับ dx นะครับ ถูกครับ มันก็ได้เป็นอินทิเกรตเหลืออินทิเกรต sec กำลัง 3 x diff tan x ถูกครับ ถูกปะ ตัวนี้ เราก็อาจจะทำได้ครับเราก็เลย เปลี่ยน sec กำลัง3เนี่ยให้กลายเป็น1บวก tan กำลัง 2x คูณกับ sec x นะครับ tan x ถูกครับ วันนี้พอทำไปปุ๊บ มันก็ยังไม่เลยป่ะครับ ถูกป่ะ เฮ้ยมันก็อาจจะได้ครับก็เป็น integrate sec x d tan x บวกด้วย integrate tan กำลัง 2x sec x d tan x นะครับ งั้นเราก็ทำ เป็น by part แต่แรกเลย ครับเราก็ต้องทำ by part เราก็ดูนะครับว่าตัวไหนเรา integrate ได้คือเรา integrate sec กำลัง2ได้หรือครับเราก็เลยให้ dv เท่ากับ sec กำลัง 2x dx นะครับเราก็เลยให้ u เท่ากับ sec กำลัง ถูกครับ du เท่ากับ3 sec กำลัง 2x diff sec ได้ sec tan ครับก็ได้เป็น sec x tan x v เท่ากับ tan x นะครับ เพราะ diff tan ได้ sec กำลัง2นะครับ นั้น integrate sec กำลัง 5x dx เนี่ยก็เท่ากับ uv ก็คือ tan x sec กำลัง 3x ลบ integrate v ก็คือ tan v du นะครับ ดึง3ออกมานะครับ sec กำลัง 3x tan กำลัง 2x นะครับ dx ถูกไหมครับ เราก็เปลี่ยน แทนเนี่ยเป็น sec กำลัง2ถูกไหมครับ